สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Metal Slug Awakening วันนี้ผมจะมาพาทุกท่านมารับชม เกี่ยวกับภาพรวมของเกม Metal Slug นะครับ ที่จะเปิดในเซิร์ฟไทยวันที่ 22 สิงหานี้นะครับ เริ่มแรกนะครับ เรามาดูโหมดต่างๆนะครับของในเกมนะครับ ซึ่งมีโหมดให้เราเลือกเล่นนี่เยอะมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดในเรื่อง ซึ่งโหมดในเรื่องนี่สำหรับ แฟนคลับหรือ FC ของ Metal Slug นะครับ ก็ จะได้สัมผัสบรรยากาศของเกมใหม่ๆนะครับ กราฟิกที่สวยขึ้น จากเกมต้นฉบับนะครับ มีด่านต่างๆให้เล่นเยอะมากนะครับ ที่สำคัญก็คือในการเล่นโหมดในเรื่องนี้เราก็จะมี ได้รับไอเทมเพชร ต่างๆในเกมนะครับ เมื่อเราผ่านโหมดในเรื่องแบบปกตินะครับ ก็จะมีโหมด Elite เพิ่มขึ้นมานะครับ ให้ผู้เล่นได้สัมผัสบรรยากาศ ความยากขึ้นมาอีกระดับนะครับ ซึ่งตัวด่านเนี่ยมีเยอะมากนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ในโหมดอื่นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โหมดของตู้อาร์เคดนะครับ ซึ่งเราสามารถฟาร์ม EXP ปืน หรือแม้กระทั่งตัวที่จะไปอัพคอ อัพ EXP อัพอะไรต่างๆในเกมนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย EXP ปืน ตัวอัพคอนะครับ อัพระดับปืน หาเงินหาทองคำ นะครับ หรือแม้กระทั่งหา EXP ในเกมนะครับ ต่อมาก็จะเป็นโหมด dungeon ที่เราจะเล่นร่วมกับเพื่อนนะครับ เบื้องต้นก็จะออกมาเป็น 2 ระดับนะครับ ก็จะเป็นแบบระดับปกตินะครับ ก็มีกันอยู่หลายด่านนะครับ ต่อมาก็จะเป็นโหมดระดับ Elite ซึ่งจะยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งมีโหมดให้เล่น เยอะนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรารอเซิร์ฟไทยเปิดนะครับ แล้วก็ ลองศึกษาเล่นไปด้วยกันนะครับ ต่อมาก็เสร็จปุ๊บจะเป็นระดับ ที่ยากขึ้นมาอีก นะครับ จะมีทั้งหมดถึง 20 ชั้นนะครับ แล้วก็จะมีพัฒนาต่อไปด่านที่ 21 22 นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีการจัดอันดับในการผ่านด่านนะครับ ว่าอยู่ด่านไหน ใช้เวลาเท่าไหร่ ใครใช้เวลาสั้นสุดก็ได้อันดับหนึ่งไปนะครับ ส่วนของรางวัลสำหรับการเล่นด่านนะครับ ก็จะมีเป็นรายสัปดาห์นะครับ มีตั้งแต่อันดับ 1 จนถึงอันดับ 4,000 กว่า ตัวนี้เราก็จะได้รับของเป็นรายสัปดาห์นะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในโหมดอื่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดเล่นผ่านนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสามารถเก็บ ไอเทมอัพชุด เปลี่ยนชุดสำหรับตัวละครนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ ไปเดี๋ยวผมไปลองดูด่าน ด่านที่เล่นร่วมกับเพื่อนนะครับ3คนนะครับ ถ้าไม่มีเพื่อนเล่นเราก็ไปหาห้องสุ่มนะครับ อันนี้ผมจะเล่นในด่านที่ผมอยู่เลยนะครับด่านที่20ชั้นที่20เรียกงี้ดีกว่าครับ สำหรับคนที่เคยผ่านเกมคอนท่ามาก็จะเข้าใจดีนะครับว่า โหมดนี้เป็นลักษณะแบบไหนนะครับความยากก็จะมี ยากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับชั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะอ้างอิงตามค่าต้านที่อัพคอนะครับอัพความสามารถ ตัวละคร มี3สายให้เราเล่นนะครับ สีแดงนี่ก็เป็นสายโจมตีนะครับสีฟ้าก็จะเป็นสายแทง แล้วก็สีเขียวเป็นสายสนับสนุนนะครับ อันนี้ผมก็มาในบทบาทสายโจมตีนะครับ ในตัวด่านก็จะมีให้เล่นไปนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะทำคลิปแยกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คลิปอธิบายตัวละคร ตัวไหนที่มีความน่าสนใจปืนนะครับยานพาหนะ หรือแม้กระทั่งโหมด PVP ที่ผมชอบเล่นนะครับ โดยตัวด่านก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ยิงผ่านด่านเล่นกับเพื่อน สายฮิวก็คอยเติมเลือดให้เพื่อนสายแทงก็คอย รับ damage แทนเพื่อนส่วนสายโจมตีก็ ทำ damage ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ต่อมาเราก็จะผ่านเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีบอส mini boss คอยขัดขวางเรานะครับก็จะมี skill ของตัวละคร ซึ่งมีความแตกต่างกันไปเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้เราก็จะมาถึงด่านตัวบอสนะครับ บอสสัปดาห์นี้ก็เป็นนก นะครับ เปิด skill นะครับ เปิด ultimate ซึ่งนักเทนนิสนี่สกาเลตนี่ค่อนข้างมีประโยชน์ในสาย PVE มากนะครับ เป็นตัวทีเด็ดเลยสำหรับโหมดนี้นะครับในแง่ของสายโจมตี นอกจากสกาเลตนักเทนนิสแล้วครับก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้าง มีประโยชน์ใน PVE นะครับก็คือ ตัวไลล่านะครับเดี๋ยวยังไงผมจะทำคลิปแยก มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ว่าเราควรจะ ใช้ตัวไหนในการเล่นนะครับ อันนี้ก็จบเกมนะครับผมก็ตัดคลิปให้มันสั้นๆนะได้3ดาว ตามคุณภาพนะครับ คุณภาพของเพื่อนทีมงานนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิปแนะนำการเล่น PVE ในแบบทีมให้ทุกท่านอีกคลิปนะครับ ก็รอติดตามชมนะครับ นี่จบด่านไป เดี๋ยวไปกันต่อ นี่ครับพอจบด่านเสร็จปุ๊บเราก็ได้ตัวที่จะมาอัพค่าต้านนะครับ ยิงต้านสูงโอกาสเรายิงมอนได้ง่ายก็สูงขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็เมื่อผ่านด่านนะครับแล้วก็ได้ quest ตามที่ระบบเกมกำหนดนะครับก็ไม่มีอะไรเข้าใจยาก ส่วนภาษาจีนผมไม่ได้แปลครับเห็นไหมเราก็ได้ของมาอัพคอ เดี๋ยวผมทำคลิปแยกเกี่ยวกับการอัพคออีกทีหนึ่งนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับ รับชมและติดตาม ช่อง Pang Pang gaming ของผมด้วยนะครับ ยังไงผมก็จะทำเกม Metal Slug รายละเอียดปลีกย่อยมาให้ทุกท่านได้รับชมเรื่อยๆนะครับ จบละในสำหรับด่าน PVE ได้เป็นทีมนะครับ ไปต่อไปเราไปลุยกันต่อ อันนี้ผมก็จะย้อนมาที่โหมด Arcade นะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู นะครับ อันนี้ผมก็จะเป็นไก่หมด ซื้อไก่นิดนึงนะครับ ต่อมาแล้วก็ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับว่าโหมด Arcade เนี่ย มันเล่นไม่ยากครับใช้เวลาไม่นานครับ นี่นะครับเห็นไหมครับด้านบนนะครับเวลา57วิจะเป็นการนับถอยหลังนะครับถ้าเราสามารถเคลียร์ด่านได้ ก่อนที่มันจะเลย3ดาวนะครับ เราก็จะสามารถผ่านด่านนี้ ได้โดยไม่ยากนะครับก็สามารถเคลียร์ได้ไปด่านต่อไปได้ ถ้ายังไม่ได้3ดาวก็ไปด่านต่อไปไม่ได้นะครับ เมื่อด่านสูงๆ EXP ของอะไรต่างๆที่เราได้รับก็มากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับพอผ่านด่านเสร็จปุ๊บก็จะไปด่านต่อไป ถ้าในกรณีที่ได้3ดาวนะครับ พอเราได้3ดาวปุ๊บเราก็สามารถกดเคลียร์ได้นะครับ ถ้ายังไม่ได้3ดาวเราก็ ต้องเล่นนะครับ ไม่มีอะไรยาก ต่อมาเราเดี๋ยวเราไปดู อีกโหมดหนึ่งนะครับโหมดนี้ผมค่อนข้างชื่นชอบนะครับ เป็นโหมดเล่นเพื่อหาฟาร์ม ของต่างๆนะครับ ไอเทมสำคัญที่ได้จากโหมดนี้ก็คือที่ขุดสำหรับหาปืนนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะอธิบายเกี่ยวกับ กาชาของเกมนี้ให้ทุกท่านนะครับไม่นานครับ รอติดตามชมนะครับผม อันนี้ก็ล้มเหลวนะครับพอดีพลังน้อยไปหน่อยนึง โอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่ามีโหมดอะไรอีก
离城中。
คราวนี้โหมดเล่นนะครับจะเป็นโหมดดินแดนความร้อนนะครับอันนี้ผมตั้งชื่อเองหรอกผมก็ไม่รู้ว่า มันตั้งชื่อว่าโหมดอะไรนะผมก็ตั้งชื่อเอง โหมดดินแดนความร้อนไม่มีอะไรมากครับก็คือ เราต้อง ไปกำจัดบอสตัวสุดท้ายให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าด่านนี้ก็เลือดเราจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ วิธีทำให้เลือดเราลดช้าก็ไปเก็บฟองน้ำนะครับ ลดความร้อนนะครับ ก็จะทำให้เลือดเราลดช้าลงนะครับ โหมดนี้ไม่ยากครับเล่นง่ายๆสนุก ที่สำคัญก็ได้ของฟรีค่อนข้างเยอะนะครับได้ไอเทมดีๆเยอะนะครับ มาถึงบอสแล้วครับอันนี้ผมก็ตีเห็นไหมครับแป๊บเดียวใช้เวลาไม่นาน ถ้าพลังเราเกิน ค่าที่ตัวเกมกำหนดนะครับ ตุ่ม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 ใกล้ละใกล้ละเดี๋ยวก็ตายละ3หลอดละ2หลอดละ1หลอดละเรียบร้อยนะ ได้15ได้กุญแจมา15อันนะครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็จะมาเปิดสุ่มของนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมก็เปิดเลยครับ เห็นไหมเราก็ได้ยานพาหนะสีส้มนะครับเป็น ที่ขุด ผมเรียกว่าไอ้สว่านเจาะแล้วกันนะ แล้วก็ใน การเปิดป้ายนี้นะครับก็จะมีเศษปืนทองมีที่ขุดมีเพชร ก็แล้วแต่เราจะเปิดหาเจอนะครับอันนี้ก็ได้ของฟรีนะครับ ได้ค่อนข้างเยอะครับได้ของดีครับ เสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวไปกันต่อเห็นไหมเราก็ได้มี EXP มาอัพปืนนะครับ อันนี้เราก็น่าจะเรียนรู้ไม่ยากครับใช้เวลาไม่นานครับก็เข้าใจตัวระบบเกมไม่ยากครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นโหมด PVP นะครับอันนี้ผมก็จะมาเลือกปืนจัดปืน เพื่อลงโหมด PVP นะครับ ให้แมทกับตัวละครซึ่งตัวนี้ก็จะไม่ส่งผลกับ พลังรวมที่เราตั้งค่าไว้นะครับ เราก็ลงไป ปกติผมเล่น PVP วันละเกม2เกมครับไม่เยอะครับ ไม่ค่อยเล่นยาวครับเล่นยาวเราใช้เวลานาน แต่ถ้าใครชอบเล่นยาวๆก็ลงได้เรื่อยๆครับสนุกสนุกครับ โหมด PVP เดี๋ยวผมทำคลิปแยกอธิบายเกี่ยวกับ skill ต่างๆแล้วก็ วิธีการเล่นนะครับ แล้วก็เอาแชร์คลิปของคนจีนที่เขาเล่นเป็นยังไงนะครับ ซึ่งจริงๆผมก็เล่น PVP ตามสไตล์ผมก็แชร์ให้ ทุกท่านได้รับชมอยู่บ่อยๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บหลักการ PVP นะครับก็ง่ายๆครับ ใครสามารถเก็บเหรียญได้ครบ6เหรียญก็เป็นฝ่ายชนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราฆ่าบอสก็ได้2เหรียญฆ่าศัตรูก็ได้1เหรียญใครครบ6เหรียญก่อนก็ชนะไปครับหลักการง่ายๆครับไม่มีอะไรมาก เราอย่าคิดว่าปืนเราด้อยกว่าเขาจะแพ้ ปืนส้มชนะปืนทองก็เยอะแยะครับปืนทองชนะปืนระดับคริสตัลก็มีเหมือนกันครับ ขึ้นอยู่กับเราการเซตตัวละครปืน แล้วการเล่นของเรานะครับ skill play ของเรานะครับว่าเราสามารถ สู้เขาได้ดีแค่ไหนอันนี้ก็เป็นของที่เราใช้มาอัพยานพาหนะนะครับ ก็ให้เวลสูงขึ้นพลังรวมเราก็สูงขึ้น ทำให้เราเล่นโหมดต่างๆได้ง่ายขึ้นหาของไอเทมได้ง่ายขึ้นครับ ตัวนี้ก็อัพไปนะครับช่องใส่สล็อตยานพาหนะก็มีทั้งหมด6ช่องนะครับ อันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมรายวันนะครับ ถ้าทุกท่านสามารถเคลียร์ได้จบนะครับ นอกจากท่านจะได้รับเพชรฟ้า เพื่อไปซื้อของต่างๆ เราก็จะได้ที่ขุด สำหรับหาตัวละครหรือปืน พูดง่ายๆว่าไอเทมสำคัญของเกมนะครับ ที่สามารถเอาไป เล่นตู้กาชาได้นะครับ สำหรับตู้กาชาเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปแยก เพื่อให้ทุกท่าน ได้รับชมนะครับ แล้วก็ได้มีข้อมูล ต่อมาเป็นโหมด Arena นะครับ โหมด Arena นี่ก็ ออกแบบมาค่อนข้างได้ดีนะฮะ ก็คือไม่ใช่ว่าพลังเราจะน้อยกว่าอันดับเราจะไม่ดีนะครับ พลังเรานะ น้อยอาจจะได้อยู่ในอันดับที่ได้รางวัลดีๆได้นะครับ พูดง่ายว่าขอให้ทุกท่านเนี่ยอยู่อันดับ 150 อันดับแรกนะครับ ท่านก็จะได้เศษปืนทอง เป็น ปืนกงจักรทองนะครับ แล้วก็หลักการเล่น arena อันนี้เราไม่สามารถบังคับได้นะครับ เราก็คือจัดทีมเข้าไปสู้นะครับ ซึ่งเป็นการเก็บคะแนนนะครับ ถ้าคะแนนสูง เราก็อาจจะมีอยู่อันดับที่ดีกว่าคนที่มีพลังสูงกว่านะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ เราอาจจะเก็บคะแนนกับคนที่พลังน้อยกว่าเราได้นะครับ อันนี้เมื่อกี้ที่โชว์ให้เห็นนะครับ ก็จะเป็น สล็อตที่ใส่ยามานะ ส่งผลต่อพลังรวมของเรานะครับ ซึ่งสามารถใส่ได้ถึง 6 ช่อง มาดูอีกโหมดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นโหมด มิติรอยแยก อันนี้ผมก็ตั้งชื่อเองเหมือนกันครับ เดี๋ยวรอดูในเซิร์ฟไทยแล้วกันนะครับ ว่า ชื่อจริงๆโหมดนี้ชื่ออะไรนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของคลับของกิลด์นะครับ ให้เขาไปเล่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าโหมดมิติรอยแยกนี้มันเป็นยังไงนะครับ มีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับ แล้วเราจะได้ไอเทมอะไร สำคัญในการเล่นนะครับ โหมดรอยแยกนี้นะครับ ก็จะเป็นการฟาร์มผลึก ไปอัพ skill ความสามารถต่างๆแล้วก็จัดตัวละคร จัดปืน ตอนนี้ผมได้2ทีมนะครับ 2ทีมเพื่อเข้าไปตี มอนในมิติรอยแยกนะครับ เพื่อฟาร์มไอเทมสำคัญของเกมนี้นะครับ ไปสุ่ม ตัวนี้ฟรีนะครับ ย้ำว่าฟรีไม่ได้เสียเงินอะไรนะครับ ออกแบบมาค่อนข้างได้ดีครับ สามารถ สายฟรีหรือสายเติมน้อยก็สามารถเล่นได้สนุกได้ สู้กับคนที่เติม ได้นะครับ สำหรับคนเติมหนักๆก็ อาจจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่า ของที่เขาได้มาเนี่ยค่อนข้างเป็นของแรงครับ เขาก็อาจจะผ่านง่ายหรือไปได้เร็วกว่าเรานะครับ เดี๋ยวผมจะลองตีบอสในมิติรอยแยกดูนะครับ อันนี้เป็นการจัดเซตทีมนะครับ ว่าเราจะเซตทีมยังไง เอาทีมตัวไหนลงทีมสู้กับบอสนะครับพูดง่ายเราก็ต้องมี6ตัวละคร อันนี้ก็เป็นการเคลียร์พื้นที่นะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะลอง ไปตีบอสให้ชมนะครับ ไป จัดทีมหลักผมครับทีมที่พลังสูง ไปตีบอสนะครับ จะได้ผ่านง่ายหน่อย มาหรือยังเอ่ยมาแล้ว หลักคราวนี้เราก็จะบังคับ3ตัวนะครับหลักๆก็คือบังคับตัวเดียวนะครับอีก2ตัวก็จะเป็น AI ในการ บังคับมันนะครับ เราก็เก็บผลึกแล้วกดใช้ผลึกนะครับก็จะเป็นการฮิวเลือดให้ทั้งทีมนะครับ อันนี้ก็ผ่านไปโดยไม่ยากเย็นนะครับ พอดีผมเลือกตัวตีตัวที่มันง่ายๆหน่อยจะได้โชว์ ตัวที่พลังสูงผมก็ตีไม่ผ่านเหมือนกันนะครับ โหมดรอยแยกเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้อีกครั้งหนึ่งนะครับรอตอนที่เซิร์ฟไทยเปิดนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆรับชมนะครับเห็นไหมเราก็จะได้ของมาสุ่ม คริสตัลนะครับ ผมเรียกว่าคริสตัลแล้วกันนะครับผลึก ก็มาดูในคริสตัลมาทำอะไรได้ เราก็จะมาใส่ ตัวละครนะครับเพิ่มความสามารถเพิ่มพลัง ให้กับตัวละครนั้นๆที่เราเลือกจัดใส่นะครับ ซึ่งมันก็จะมีหลายเกรดหลายระดับเดี๋ยวยังไงเซิร์ฟไทยเปิดแล้วก็เรามาชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อมาเรามาคุยเรื่องปืนปืนผมก็แยกออกเป็น4ธาตุแล้วกันเนาะ4ประเภทนะครับ4ประเภทหลักๆนะครับ ก็จะเป็นรูปหัวใจนะครับรูปหัวใจที่มีรอยร้าวนะครับ พูดง่ายๆว่าเวลาโจมตีศัตรูก็จะเกิดความเสียหายหนัก นอกจาก damage แล้วก็ เลือดก็ไหลอีกประเภทโล่แตกนะครับพูดง่ายๆว่าทำให้ศัตรูเนี่ยติดอ่อนแอนะครับเป็นพวกปืน AR ปืนกงจักรนะครับปืน Gatling ต่อมาสถานะน้ำแข็ง ทำให้ลูกค้าติดทำให้ศัตรูติด slow มอนติด slow นะครับแล้วก็ถ้าเป็นปืนน้ำแข็งระดับ S ก็ให้เกาะกับเราด้วยแล้วก็เป็นปืนไฟนะครับติดเผาไหม้นะครับ หลักการก็ไม่มีอะไรมากครับเข้าใจได้ง่ายครับ เดี๋ยวยังไงผมก็จะทำคลิปแยกเกี่ยวกับปืน ให้ทุกท่านได้รับชมอีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นยานพาหนะให้เลือกนะครับ ยานพาหนะในเกมนี้ก็ มีหลากหลายให้เลือกนะครับที่เซิร์ฟจีนตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด7ยานพาหนะนะครับ7ตัวแล้วกันผมเรียกว่าเป็น7ตัวแล้วกันนะเรียกง่ายดี ตัวนี้ก็ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ตัวหากินใน PVP เลย อันนี้ตัวน่าจะเป็นตัวไฮไลท์ของเกมนะครับอยู่มานานครับ เป็นอูฐติดอาวุธนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนี่ก็จะเป็นหุ่นยนต์ ตัวนี้ สายเติมจะได้เร็วนะครับสาย